เป็นพระนี่ดูเผินๆนะเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะ
ครับ
เหมือนผนังหรือเสานี่เห็นไหม เหมือนอยู่เฉยๆนะ
ครับ
แต่จริงๆกำลังทำงานนะเนี่ย
ครับ
กำลังแบกคาน
ครับ
แบกหลังคาอยู่เห็นไหม
เห็นครับ
นี่กำลังทำงานน่ะนะ
ครับ
นี่ไง พื้นนี่ก็นึกว่าอยู่เฉยๆอย่างนั้นนี่
ครับ
กำลังแบกพวกเราอยู่นี่ไง
ครับ
เออ แผ่นดินเนี่ย นึกว่าอยู่เฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไรแต่ทั้งในเคลื่อนไหวตลอดนะ
อ๋อ
ใต้พื้นโลกภูเขาก็เหมือนกันแหละ ต้นไม้
ครับ
อยู่เฉยๆ แต่ก็กำลังทำงานอย่างนั้นแม้แต่ดอกไม้ปักใส่แจกันเนี่ยจะนึกว่าดอกไม้อยู่เฉยๆนะ
อืม
กำลังทำงานให้ความสดชื่นกับเราไง
ครับ
ให้ความสวยความงาม แล้วก็ดึงดูดให้เราเข้าไปหามันไปดมไปดอมมัน
ครับ
เสื้อผ้าเนี่ยนึกว่าอยู่เฉยๆนะ ที่จริงกำลังทำงาน
ครับ
เห็นไหม เนี่ย ป้องกันความร้อนความหนาวเหลือบยุงแมลง ความละอายปกปิดอะไรต่างๆให้เราอยู่ เห็นไหม แว่นเนี่ย นึกว่าอยู่เฉยๆเนี่ย
ครับ
ก็กำลังทำงาน
ครับ
ทำให้ มองเห็นอะไรได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างดูเฉยๆจะเป็นได้ก็ไม่ได้ทำงานนะ
ครับ
พระเหมือนกันเนี่ย เห็นนั่งนิ่งๆกำลังทำงานนะ เห็นยืนนิ่งๆสงบเสงี่ยมก็กำลังทำงาน
ครับ
เป็นงานทางใจงานที่แท้จริง จะยืนตะนอนในพระทำงานนั้นแต่ดูเหมือนไม่ได้ทำงานเหมือนผนัง
ครับ
เหมือนเสา เหมือนพื้น เหมือนคานรับหลังคา แม้แต่หลังคาก็ทำงาน
ครับ
กันแดดกันฝน เคยคิดกันหรือเปล่าจ๊ะ
เพิ่งจะคิดเนี่ยครับ
เพิ่งจะคิด มันทำงานนั่นนะเห็นนิ่งๆนี่แหละ มันทำงานอย่างนั้นแหละ
ครับ
พระก็เช่นเดียวกันกำลังทำงานที่สำคัญ แต่นี่หมายถึง พระแท้ที่มีเป้าหมายของชีวิต
ครับ
แม้บวชสั้น ก็มุ่งทำพระนิพพานให้แจ้ง
ครับ
เหมือนอย่างพระลูกชายพระราชนี่ไง
ครับ
ลูกเณรด้วยลูกเณรก็น่ารักด้วยโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนเท่าไหร่แล้วตั้งแต่ฟังเมื่อคืนนี้นะ รู้สึกสนน้อยลงไปเลย โอ้โหน่ารักจริงๆเลย เพราะเรามีโอกาสสนได้อีกตั้งนานเดียวตลอดชาติเลย
ครับ
สนไปได้ถึงตอนแก่เลยเลย แต่บวชช่วงสั้นต้อง ไม่ซนก่อนนะลูกนะ
ครับ
ตั้งเรียบร้อย สมณะน้อยสมณะแปลผู้สงบทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจความคิดคำพูดการกระทำสงบ เสงี่ยมสง่างามอย่างนี้แหละ อย่างนี้โยมพ่อโยมแม่หรือใครเข้ามาใส่บาตรก็ได้บุญกันเยอะแยะไปหมด
ครับ
ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเขาก็ได้บุญไปด้วย บุญมันเกิดตอนที่เป็นสมณะเป็นพระแท้ คิดแบบพระพูดแบบพระทำแบบพระ เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องหยุดเรื่องนิ่งนิ่ง สรุปย่อๆกับองค์พระดวงใสๆนั่นแหละ อย่างนี้บุญเกิดขึ้นตอนนี้ จะได้บุญเยอะทีเดียว โอกาสนี้โอกาสดีนะลูกนะโอกาสดีมาบวชเป็นพระเป็นเณรแล้วเด็ก ที่วัดพระธรรมกายเนี่ย ช่วงสั้นๆตักตวงบุญกันให้เต็มที่เลย นะลูกเณรอย่าไปซุกซน ถ้าหากว่ากล้ามเนื้อมันกำลังขยายทางการยืดเส้นยืดสายแล้วก็ นู่น จับไม้กวาด อืม จับเทพธิดาแห่งความสะอาด หรือเทพบุตรแห่งความสะอาดคือผ้าเช็ดเท้า
ครับ
ผ้าเช็ดพื้นนั่นแหละเทพบุตรแห่งความสะอาด ที่จะทำให้วิมานสะอาดอ่ะโอ้ย ไปเช็ดวิมานในสะอาด กวาดลานวัดทีหนึ่งเนี่ยเสียงแกลกหนึ่งเทวดาหันมามองแล้ว ชื่นใจเขาก็อนุโมทนาสาธุการ ลูกพระลูกเณรลูกพระราชต้องอย่างนี้นะลูกนะอย่างนี้บุญเยอะ
ครับ
เยอะทีเดียว โยมพ่อโยมแม่ก็ได้บุญเยอะญาติโยมก็ได้บุญเยอะแยะ อย่างนี้ จะไปชวนญาติโยมมาทำบุญอะไรญาติโยมก็เกิดกุศลศรัทธา เพราะญาติโยมอยากได้บุญอยู่แล้วเนี่ย เพราะอยากไปสวรรค์
ครับ
แม้ทรัพย์มีน้อยก็อยากได้บุญก็พยายามเลือกเนอะ
ครับ
เหมือนไปตลาดเนี่ยก็ แค่ซื้อผลไม้ยังเลือกอันไหนเน่าอันไหนมาเน่ามากเน่าน้อยหรือไม่เน่าหรืออันไหนดูแล้วมันเข้าท่าดีเนี่ยพระเณรเขาเลือกยิ่งกว่าผลไม้อีก นี่เพราะนั้นลูกพระลูกเณรนะจ๊ะ บวชช่วงสั้นๆนี่ทำอย่างนี้